Hi คุณมิถุน แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี เจ็ดสิบสาม ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบ มิถุนา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมิถุน ในช่วงลูปครึ่งแรกของพฤษภาหกสี่กันดีกว่าว่า พลังงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ โดยเฉพาะชาวมิถุนที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมิถุนนะ ในช่วงลูปครึ่งแรกของพฤษภานี้ใบแรกเป็นตัวแทนของคุณ Queen of Swords ราชินีถือดาบ คุณมิถุนน่าจะกำลังมีปากเสียงและมีปัญหากับคนที่คุณดีลอยู่ด้วยตอนนี้นะคะ Justice ยื่นคำขาด โอกาสที่จะมีใครบางคนยื่นยื่นคำขาดให้ใครบางคนนะคะ โดยเฉพาะคุณมิถุนยื่นคำขาดให้คนที่คุณดีลอยู่ด้วยว่าจะอะไรอย่างไรก็ว่ามานะคะ The Sun มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นชาวมิถุนเองก็ได้ที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง Page of Pentacles คนที่คุณดีลอยู่ด้วยน่าจะค่อนข้างจะซนพอสมควรนะจ๊ะ เก้าดาบทำให้คุณมิถุนกลุ้มใจนะคะ น่าจะเดี๋ยวแม่มดขอขยายพลังงานต่อนะ ผิดเรื่องเดิมๆ สิบเหรียญ เช่น คุณมิถุนกับเขาเนี่ยเป็นครอบครัวกันอยู่แล้ว แต่ชอบไปบริหารเสน่ห์นะคะ แล้วคุณมิถุนเนี่ยจับได้นะคะ ตลอดตลอดนะ พลังงานของความเป็นเด็ก ชอบซนนะ บริหารเสน่ห์ ชอบโกหก ไม่รักษาคำพูดนะคะ เก้าถ้วย แล้วก็ พลังงานของการผิดเรื่องเดิมๆอันนี้น่าจะเป็นพลังงานที่ชัดเจนที่สุดนะคะ สี่ดาบ แล้วก็เจอผิดเรื่องเดิมๆอีกแล้วครับท่านนะจ๊ะ เอาล่ะ ดีลกับคนที่เป็นเด็กกว่า ดีลกับคนที่มีพลังงานของความเป็นเด็ก เจ้าชู้ชอบบริหารเสน่ห์นะคะ เอาล่ะ ขยายพลังงานให้ชาวมิถุนีต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ในช่วงลูปครึ่งแรกของพฤษภาหกสี่ Two of Arrows มีเรื่องต้องตัดสินใจ คุณมิถุนดูเหนื่อยนะคะ ดูเหนื่อยกับคนคนนี้ Ace of Arrows มีความเด็ดขาดบาดใจใน อี พี นี้แน่นอนนะคะ จบไม่จบจะเลือกใคร จะเลิกไม่เลิก จะหยุดไม่หยุดนะคะ ประมาณนี้นะ Ace of Staff Ace of Staff นี่เป็นลักษณะของในบางคู่บางคนที่ยังไม่ได้ถึงขนาดที่แต่งงานหรือ in relation อาจจะมีการบล็อก หรือบางทีนะคะ คนที่แต่งงานกันแล้วนั่นแหละ แต่ดันโดนบล็อก เช่นบล็อกคนในครอบครัวเพราะว่าไปมีกิ๊กนะ ไม่มีความรับผิดชอบในแง่ของค่าเลี้ยงดูบุตร ก็มีความเป็นไปได้นะ พลังงานจะประมาณประมาณนี้ หรือมีการติดต่อมาของใครบางคนที่ให้เวลาในการถอยคนละก้าวไปคิดไปตัดสินใจมา แล้วติดต่อกลับมาเพื่อบอกคำตอบว่าอะไรอย่างไรยังไง บลาบลาบลา whatever ก็ได้นะคะ พลังงานแม่มดก็จะพยายามเก็บเกี่ยวให้ได้เยอะที่สุด แต่ก็จะประมาณทรงแบบนี้นะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ This could be the one คือให้ระวังไว้ว่าเขาอาจจะเข้ามาขายฝัน แล้วทำให้คุณมิถุนหลงคารม แต่ในทางกลับกัน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ซ่อนครอบครัวไว้เลยนะจ๊ะ Unrequited Love คุณเจอเขาจากงานนะ แต่ดูเหมือนกับว่าเขาไม่ได้จริงนะคะ เพราะว่าพลังงานเขาดูไม่ชัดเจน attraction คือเข้ามาแบบหวานเลย เข้ามาดี เข้ามาแบบเป็นที่ปรึกษา เข้ามาแบบทำให้คุณมิถุนแบบเพ้อเลยแหละนะ เข้ามาขายฝันนะคะ ว่าอยากมีครอบครัวอยากแต่งงาน จะอยากมีลูกกี่คนพาไปเจอคุณพ่อคุณแม่ เนี่ยอารมณ์จะประมาณแบบนี้นะคะ เอาล่ะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ คุณมิถุนรู้แล้วว่าเขาไม่ได้มีคุณมิถุนคนเดียว รู้แล้วว่าเขาอาจจะมีครอบครัว รู้แล้วว่าคนที่คุณแต่งงานกับเขามีครอบครัวเขาแอบไปบริหารเสน่ห์นะ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากรู้ว่าด้านดาร์กด้านมืดเขาจะตัดสินใจยังไงนะ สำหรับคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ คุณมิถุน หรืออยากรู้นะสำหรับชาวส่อง อยากรู้ว่าด้านมืดของชาวมิถุนที่คุณดิวอยู่ด้วยเป็นยังไง คิดอะไร และมีเจตนาอะไรกันแน่นะคะ แม่มดบอกพลังงานด้านดาร์กจากรูปแล้วก็ชื่อเล่น inbox มาในเพจ หรือ ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้นะคะ หรือจะถามแม่มดในไลฟ์ก็ได้นะ ในไลฟ์สดทุกวันที่ สิบ และวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนนะคะ สองทุ่มตรงนะคะ เอาล่ะ ขอบคุณ แปดหมื่นแปดพัน Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAH ขอบคุณ แปด เอ้ย เก้าพันสี่ร้อย คนที่ติดตามในเพจ แล้วก็ขอบคุณทุกรีวิว ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณหลายร้อยรีวิวเลยแม่ได้จากไพ่ครูนะคะ ครูบาอาจารย์บอกว่าอะไร คุณ ถ้าในกรณีที่แต่งงานกันแล้ว คุณเจอเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณจับโป๊ะคนของคุณได้นะ ถ้าในกรณีที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ก็อาจจะเป็นลักษณะว่า เป็นแฟนกันแล้วแอบไปกุ๊กกิ๊กกักนะคะ แล้วจับได้ก็มีความเป็นไปได้นะคะ หรือให้ระวังนะ คนที่พูดจาดีนะคะ หวานนะ แต่เขาไม่ได้มีคุณมิถุนคนเดียวนะจ๊ะ ให้ระวังไว้ นี่คือพลังงานของชาวมิถุนที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship มีแฟนแล้ว แต่งงานแล้วนะคะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของชาวมิถุนที่โสดกันดีกว่านะ คุณมิถุนผู้ที่เกิด ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีพลังงานยังไงในช่วงลูปครึ่งแรกของพฤษภา หกสี่ แปดไม้เท้า พลังงานไม่เคยโกหกคุณได้แปดไม้เท้าหนึ่งคู่ อาจจะมีการบล็อกนะคะ เขาบล็อกคุณ คุณบล็อกเขา อะไรก็ได้ หรือบล็อกกันทั้งคู่นะคะ Page of Swords เด็กอาจจะไม่ยอมรับความจริงนะคะ เอาข้างแถก ถูแถกถากมีความเป็นไปได้นะ หลังจากจับโป๊ได้แล้วก็ยังไม่ยอมรับความจริงหรือเถียงคอเป็นเอ็นนะจ๊ะ Page of Cups คนเจ้าชู้ชอบบริหารเสน่ห์นะ คุณมีเพจเยอะ Page Page of Pentacles Page of Swords Page of Cups คุณต้องดีลกับพลังงานของเด็กเลี้ยงแกะซะแล้วล่ะ Queen of Wands ให้ระวังไว้นะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ Death อย่างที่บอกอ่ะ มีการบล็อก มีการจบนะคะ อาจจะไม่ไปต่อในชาวมิถุนก็เลยโสดนะคะ ห้า ถ้วย คุณหันหลังเทบล็อกหักดิบให้กับใครบางคนที่ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ชัดเจนนะ ชอบบริหารเสน่ห์นะคะ นี่คือพลังงานของมิถุนีที่โสดนะ เอาล่ะ แม่มดจะขอขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับชาวมิถุนีที่โสด ใบแรก Oppression คุณค่อนข้างแซดกับคนคนนี้ ไม่คิดว่าจะทำร้ายกันได้นะ King of Staff คุณเจอเขาจากงานนะ หรือมือที่สามอาจจะมาจากงานก็ได้ หรือเจอเขาจากงานแล้วเขามีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ ได้หมดนะคะ Justice มีการชั่งใจ มีการทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่ถูกใจ มีการทำสิ่งที่ถูกต้องและถูกใจนะคะ ได้หมดนะคะ ขยายพลังงานให้ชาวมิถุนีที่โสด Flirt เขาเข้ามาขายฝันให้คุณเลยแหละนะ แต่ก็เป็นระยะเวลาความสุขอันสั้นนะคะ Attraction จักรวาลนะ ไม่เคยโกหกแม่มดซาร่า พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะคะ เพราะฉะนั้นแม่มดก็จะเป็นคนที่ได้รีวิวดีมากๆในเพจ ยังไงลองเข้าไปอ่านกันดูนะ คนต่างหากที่โกหกนะคะ พลังงานโกหกไม่เป็น Make the effort อืมให้ระวังก็แล้วกันนะคะ แล้วก็คุณมิถุนควรจะได้คนที่พอดีและดีพอนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมิถุนนะ ที่โสดอยากรู้ด้านมืดว่าตอนนี้เขามีเจตนาอะไร เขาจะกลับมาไหมนะคะ หรืออะไรอย่างไรยังไงนะคะ ส่วนชาวสองที่อยากรู้ว่าชาวมิถุนจะอะไรยังไงหลังจากที่มีการบล็อกไปแล้ว เขาจะกลับมาหรือเจรจากับคุณมิถุนไหมนะคะ หรือการกลับมาของเขากลับมาด้วยเจตนาอะไรนะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ด้านมืดจากรูปเท่านั้นนะคะ ติดต่อ inbox มาในเพจมดซาร่าหรือ ไอ ดี ไลน์ ด้านบนนะคะ หรือถามแม่มดในไลฟ์ฟรีนะจ๊ะ ในวันที่ สิบ และ ยี่สิบห้า ของทุกเดือนนะคะ สองทุ่มตรงทั้งทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะ ขอบคุณ แปดหมื่นแปดพัน Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะ ขอบคุณ เก้าพันสี่ร้อย คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณรีวิวหลายร้อยรีวิวเลยนะ สามร้อย รีวิว สี่ร้อย รีวิวแล้วมั้ง ลองเข้าไปอ่านกันดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามแม่มดและแชร์คลิปนี้นะคะ ครูบาอาจารย์บอกว่าอะไร คือเขาเป็นคนที่เหมือนกับมีความมั่นใจในตัวเองนะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วย หรือชาวสองก็ตามนะคะ แล้วเขาก็ เขาเป็นคนที่คุณมิถุนยังรักเขาอยู่อะนะ รักนะรัก แต่ว่าเขาชอบเอาความฉลาดไปใช้ในทางที่ผิดอะคนคนนี้ ครูบาอาจารย์ก็บอกว่า อาจจะมีการกลับมาหรืออาจจะยังไม่แห้งไม่ขาดระหว่างคุณกับเขายังไงลองคุยกันนะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่ให้ระวังไว้นะ เขาจะใช้ความฉลาดในด้านวาทศิลป์กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามไม่ต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะชาวมิถุนนะคะ ยังไงเจอกัน อี พี หน้านะ เจอกันในไลฟ์ก่อนก็ได้วันที่ สิบ สองทุ่มตรง บ๊ายบาย See you.